โอเค เนื่องจากช่องของเรานะครับไม่ใช่ช่องที่รีวิว gadget อะไรนะฮะ วันนี้เราจะมาบอกถึงความรู้สึก ที่เราซื้อตัว MacBook Pro 14 นิ้วรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะเราใช้ MacBook Pro มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว ก็คือตัวนี้ เป็น MacBook Pro รุ่นปี 2011 คลิปวิดีโอทุกคลิปของเราที่อยู่ในช่องเนี่ยก็จะใช้ คอมเครื่องนี้ตัดหมดเลยนะฮะซึ่งน้องเองเนี่ยก็สู้ชีวิตมากๆ เพราะว่าการตัดวิดีโอโดยใช้ MacBook เครื่องนี้เนี่ยก็ต้องปรับการ playback วิดีโอให้ต่ำที่สุดถึงจะสามารถตัดต่อวิดีโอได้อย่างราบรื่นนะฮะ ซึ่งหลังๆเนี่ยมันจะมี ทั้งแบบวิดีโอ 4K อะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยซึ่งจะทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไม่สามารถตัดงานได้ หรือถ้าตัดได้จริงๆเนี่ยก็ต้อง ทำการ proxy ในการตัดต่อ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากได้ MacBook เครื่องใหม่ ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา Apple เองก็เปิดตัว MacBook Pro รุ่น M2 รุ่น M2 เนี่ยเขาใช้โมเดลเดียวกันกับ MacBook ปี 2016 ก็คือตัว Touch Bar นั่นแหละ คิดว่าหน้าตาของมันอ่ะมันไม่น่าใช้ แล้วก็คือโมเดลนี้มันออกมานานละ มันใกล้จะตกรุ่นแล้วแหละ ก็เลยคิดว่า 13 นิ้วปี 2022 ที่เป็น M2 เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัว MacBook Air M2 ที่เพิ่งออกมา ตัวเนี้ย ทุกอย่างดีไซน์อะไรใหม่หมดเลย ถูกใจมาก ก็คือคิดว่าเอ้ยถ้าซื้อ MacBook Pro เนี่ย ก็อาจจะไปซื้อ MacBook Air M2 ดีกว่า เพราะว่าทั้งกล้องใหม่ ไมโครโฟนอะไรต่างๆเนี่ย คือเหมือนยกเครื่องใหม่หมดเลย แต่ติดอย่างเดียวคือเรื่องราคา ราคาเปิดตัวเนี่ยแรงมาก 40,000 กว่าบาทต่างจาก MacBook Air รุ่นเก่าอยู่ 10,000 กว่าบาท ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราอยากได้ MacBook Pro เพราะว่าส่วนตัวแล้วอ่ะเป็นคนที่ชอบแบบความแรง แล้วก็ MacBook Pro เนี่ยเขามีพัดลมช่วยระบายอากาศหรือว่า เวลาทำงาน render อะไรนานๆเนี่ยมันก็จะช่วยตรงนี้ได้ ตอนที่จะไปเลือกซื้อ MacBook Air เนี่ยเราก็ ไปหาข้อมูลไว้ว่าเพราะว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นรุ่น RAM 8 GB ฮาร์ดดิสก์ก็จะเป็น 256 ก็ไปดูข้อมูลว่า ถ้าแบบ ตัว base model ตัวเริ่มต้นเนี่ยมันจะพอไหม หลายคนก็บอกว่าถ้าใช้สำหรับงานตัดต่อวิดีโอเนี่ย8 กิกะไบต์อาจจะไม่พอ ที่เก็บข้อมูล 256 กิกอันนี้อาจจะไม่พอ เราก็เลยทำการ custom เว้ยเพราะว่าเราอยากจะใช้แบบให้มัน นานขึ้น เพราะว่าอย่างรุ่นเก่าเนี่ยเราก็ใช้มาเป็น 10 กว่าปีก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ ก็เลยจัดเต็มไปเลย ปรับ CPU เป็น 10 core RAM เป็น 16 กิก ตัว SSD เป็น 256 กิก แต่พอซัมดูราคาแล้วเนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าๆซึ่งแม่งโคตรแพงเลย ก็เลยขยับไปดูตัว MacBook Pro 14 นิ้วที่เป็นตัว M1 Pro พอมาลองเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยเฮ้ย ตัว 14 นิ้ว M1 Pro เนี่ย แรงกว่าตัว M2 เนี่ยพอสมควรเลย แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆที่มากกว่าตัว MacBook Air M2 เพิ่มขึ้นอีก เช่น MacBook Air เนี่ย หน้าจอจะเป็นตัว Liquid Retina Display แต่ส่วนตัว 14 นิ้วเนี่ย จะเป็น Mini LED XDR ซึ่งจอเนี่ยดีกว่า MacBook Air อยู่พอสมควรเลย ตัว MacBook Pro M2 เนี่ยไม่ต้องพูดถึงจอคนละรุ่นกัน MacBook Pro 14 นิ้วเนี่ยได้ไมโครโฟน 3 ตัวที่เป็นแบบ เกรดสตูดิโอเลย แล้วก็เรื่องลำโพงเนี่ย ก็มากกว่าตัว MacBook Air ก็เลยคิดว่า เอ้ย กัดฟันเพิ่มอีกหมื่นนิดๆเนี่ย น่าจะได้อะไรที่มันคุ้มค่ามากขึ้น ก็เลยมาจบที่ตัว MacBook Pro M1 Pro 14 นิ้ว สำหรับความรู้สึกหลังการใช้งานเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างพอใจเลยทีเดียว เพราะว่า ทำงานได้ไหลลื่นไม่มีสะดุดเลย แล้วก็หน้าจอสีสันคมชัดมาก พอร์ตต่างๆที่ให้มาเนี่ย ก็ถือว่าสะดวกสบายมาก เวลา ถ่ายงานมาตัดต่อเนี่ย ก็สามารถเสียบ SD card ใช้งานได้เลย ตัวเครื่องเนี่ย ก็ถือว่า บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ้ยรุ่นนี้มันหนักมันหนา แต่ว่าเทียบกับเครื่องรุ่นเก่าเนี่ย ก็ถือว่าบางลงพอสมควร แล้วก็ขนาดไซส์ MacBook ปี 2011 เนี่ย หน้าจอ 13 นิ้ว แต่พอเทียบขนาดกับตัว MacBook 14 นิ้วที่เป็น M1 Pro เนี่ย ถึงจอเขาเป็น 14 นิ้ว แต่ขนาดไซส์ของเขาเนี่ย สามารถทำได้เล็กกว่า MacBook Pro 13 นิ้วซะอีก แต่สิ่งที่อาจจะไม่ชอบสำหรับตัว 14 นิ้วรุ่นนี้ก็คือตัวแป้นคีย์บอร์ด จริงแล้วเราชอบ คีย์บอร์ดที่พื้นหลังอ่ะ มันเป็นสีของเครื่อง เพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ย สีคีย์บอร์ดมันจะเป็นสีดำ ซึ่งมันอาจจะทำให้มองยากนิดนึงสำหรับ MacBook Pro M1 Pro 14 นิ้วตัวเนี้ย เราได้มาในราคานักศึกษาก็อยู่ที่ประมาณ 68,000 บาท ซึ่งก็ถือว่าเพิ่มจากตัว MacBook Air M2 เนี่ยไม่เยอะมาก ตอนนี้ก็คือแฮปปี้สุดๆ ได้ MacBook รุ่นใหม่ สิ่งที่กังวลก็คือตอนนี้ได้ข่าวว่าตัว M2 Pro เนี่ยก็จะออกมาอีกApple นี่ขยันออกรุ่นใหม่มากเลยช่วงนี้ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความรู้สึกและก็เหตุผลที่เลือก MacBook Pro รุ่นนี้ ใครที่กำลังมองตัว MacBook Pro M2 หรือ MacBook Air M2 ที่ออกมาใหม่เนี่ย ก็อาจจะเอาตรงนี้ในการพิจารณานะฮะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ อาจจะมีอะไรมารีวิวกันอีก สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ